ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เช้าเช้า อรุณสวัสดิ์จ้ะเราก็มาให้อาหารน้องเป็ดน้องไก่กัน อันนี้เป็นไก่บ้านของเรานะคะ อันนี้เป็นไก่ต๊อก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  อันนี้น้องห่าน อันนี้เป็ดตัวผู้ใหญ่พอๆกัน แย่งชิงความมันใหญ่กันหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ จะบอกว่ากินข้าวหม้อเดียวกันก็ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ได้ต้มข้าวให้กินข้าวเปลือกจากข้าวเปลือกดูสิจ๊ะ กินเยอะๆโตไวๆนะจ๊ะ น้องๆเป็ดน้องไก่ทุกตัวน้องห่านด้วย อ่ะน้องห่านหาอะไรจ๊ะ อ่ะ เดินเที่ยวละสิข้างในเนี่ยเราก็จะปลูกต้นมะนาวจ้ะมะนาวแล้วก็ปุ๋ยก็จะเป็นมูลเป็ดมูลไก่จ้ะ ดูมะนาวของเรานะคะ นี่มะนาว อันนี้ต้นยังเด็กอยู่ ยังไม่เป็นสาวยังไม่ได้ออกลูก อันนี้เป็นสาวแล้วก็ออกลูก ออกลูกเยอะๆนะจ๊ะ พี่ตั๊กแตนจะต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อแล้ว บ๊ายบายจ้าทุกๆตัวนะจ๊ะกินเยอะๆนะจ๊ะ